เรื่องราวป่วนๆของครูหนุ่มจอมอคติที่ไม่ชอบหน้านักเรียนสาวคนหนึ่งที่มั่นหน้ามั่นใจมากเกินไปเขาเลยพยายามขัดขวางทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้เธอคนนี้เนี่ยได้เป็นประธานนักเรียนแต่กลับกันเพราะมันกลับทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยต้องอลเวงวุ่นวายจนแทบจะบ้าตายในภาพยนตร์เรื่อง Election ครูขาอย่าหาว่าหนูแซบ แรกเรื่องมาเนี่ยจะเป็นการเล่าเรื่องของครูเอ็มครูประจำวิชาประวัติศาสตร์ที่เขาเนี่ยไม่ค่อยชอบหน้านักเรียนสาวคนหนึ่งที่เธอนั้นมีชื่อว่าเทซี่และในตอนนี้เธอเนี่ยก็กำลังล่ารายชื่อให้ครบ200ชื่อเพื่อที่เธอเนี่ยจะได้เอาไปลงสมัครประธานนักเรียนส่วนครูเอ็มเขานั้นก็สอนอยู่ที่นี่มา12ปีซึ่งในสายของเขาเนี่ยก็จะไม่ชอบนักเรียนที่มั่นหน้ามั่นใจยกตัวอย่างอย่างเทซี่ที่เขาเนี่ยชอบเมินเธอเวลาเธอเนี่ยแสดงความฉลาดและภาพนั้นก็ย้อนกลับไปเมื่อ1ปีก่อนถึงเหตุผลที่ครูเอ็มเนี่ยไม่ชอบหน้าเทซี่เพราะเพื่อนครูสุดซี้ของเขาที่ชื่อว่าครูเดฟได้สานสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเทซี่ถึงขนาดอยากทิ้งลูกทิ้งเมียมาคบกับเทซี่อย่างจริงจังและถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะพยายามเตือนเพื่อนแต่เดฟนั้นก็ไม่ฟังเพราะของเด็กมันแรงจนเรื่องเนี่ยก็ไปถึงหูผอ.เข้าซึ่งครูเดฟนั้นก็โดนเรียกสอบแต่เขานั้นก็ยืนยันว่าเขาเนี่ยรักเทซี่จริงๆเท่านั้นแหละผอ.เนี่ยก็ไล่เขาออกทันทีไม่เพียงแค่นั้นเขาเนี่ยยังถูกเมียฟ้องหย่าและไล่ตะเพิดหนีไปเลย ตัดมาที่ปัจจุบันที่เทซี่เนี่ยเอารายชื่อที่เธอล่ามาเนี่ยให้ครูเอ็มดูและบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยเธอจะเริ่มหาเสียงครูเอ็มที่รำคาญเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยมันมีผู้สมัครแค่คนเดียวยังไงเธอเนี่ยก็ชนะอยู่ดีได้ยินอย่างนั้นเทซี่เนี่ยเลยบอกว่าถ้าเธอเนี่ยได้เป็นประธานนักเรียนเนี่ยเธอจะสร้างผลงานดีๆร่วมกับครูเอ็มซึ่งพอฟังอย่างนั้นเนี่ยครูเอ็มก็ใจคอไม่ดีก่อนจะรีบขอตัวกลับอย่างไว และพอมาถึงบ้านเขานั้นก็เอาเอกสารของเทซี่ทิ้งไปซึ่งครูเอ็มนั้นก็จะมีภรรยาที่กินอยู่กันมาหลายปีและพักหลังๆเนี่ยเขานั้นก็จะเอาแต่คิดหาวิธีที่จะทำยังไงไม่ให้เทซี่เนี่ยเป็นประธานนักเรียนจนกลางดึกคืนนั้นเขาที่นอนไม่หลับเนี่ยเลยลุกขึ้นมาดูหนังผู้ใหญ่ก่อนที่เขาเนี่ยจะคิดอะไรบางอย่างออกและภาพเนี่ยก็ตัดมาที่พอลนักกีฬาหนุ่มฮอตของโรงเรียนที่ตอนนี้เนี่ยเขาได้รับบาดเจ็บที่ขาจนไม่สามารถเล่นกีฬาได้ซึ่งครูเอ็มที่มีแผนจะปั่นเทซี่เลยชวนให้เขาเนี่ยมาลงสมัครแข่งเลือกตั้งกับเธอซึ่งพอลเนี่ยก็ไม่อยากสมัครเพราะมองว่าเทซี่เนี่ยเหมาะสมที่สุดแล้วครูเอ็มที่หัวหมอเนี่ยเลยใช้คำพูดจิตวิทยาให้เขาเนี่ยคล้อยตามซึ่งในวันนั้นเทซี่นั้นก็ได้เห็นว่าพอลเนี่ยกำลังล่ารายชื่อเพื่อจะไปลงสมัครประธานนักเรียนเธอที่เห็นนั้นก็เลือดขึ้นหน้าเลยเดินเข้าไปถามว่าใครเนี่ยเป็นคนส่งเขามาลงสมัครซึ่งเขาที่ใสซื่อเนี่ยก็เลยบอกว่าครูเอ็มเนี่ยเป็นคนแนะนำเขามาเท่านั้นแหละเธอนั้นก็ยิ่งปรี๊ดคูณ2เลยก่อนที่เธอเนี่ยจะลงชื่อให้เขาประกาศตัวเป็นคู่แข่งกับเขาทันที จากนั้นเทซี่เนี่ยก็เริ่มหาเสียงโดยวิธีการต่างๆส่วนพอลเนี่ยก็เริ่มเป็นที่รู้จักของคนอื่นๆแค่ผู้ชักชวนเนี่ยใครๆก็อยากมาเลือกเขาแล้วซึ่งก็ต่างจากเทซี่ที่ตั้งใจเรียนและเด่นกิจกรรมมาตั้งแต่เด็ก กลับมาที่พอลเขานั้นก็มีน้องสาวชื่อว่าแทมมี่ซึ่งวันนี้แทมมี่นั้นก็โดนลิซ่าแฟนสาวของเธอเนี่ยบอกเลิกด้วยเหตุผลว่าเราเนี่ยเข้ากันไม่ได้แต่ว่าผ่านไปไม่กี่วันเนี่ยลิซ่าก็ไปคบกับพอลซะงั้นแถมเขานั้นก็คบแบบไม่รู้เลยว่าเธอคนนี้เนี่ยเป็นแฟนเก่ากับน้องสาวแถมมี่ที่เสียใจมากเนี่ยก็เลยลงสมัครประธานนักเรียนแข่งกับพี่ชายซะเลยแล้วเมื่อเรื่องมาถึงหูเทซี่เธอนั้นก็ไปฟ้องร้องครูเอ็มว่าแทมมี่เนี่ยยังเด็กแถมมาลงสมัครพร้อมรุ่นพี่แบบนี้เนี่ยมันไม่ถูกต้องไม่ต่างกับพอลและแฟนที่มาฟ้องกับเขาเหมือนกันแต่ทุกคนนั้นก็ได้คำตอบว่าแทมมี่เนี่ยมีสิทธิ์ลงสมัครเพราะเธอเนี่ยทำตามกฎการเลือกตั้งครบถ้วน หลายวันต่อมาครูเอ็มนั้นก็เล่าว่าตั้งแต่เดฟเนี่ยหย่ากับเมียลินดาเมียเก่าของเขาเนี่ยก็มักจะพาลูกมาเล่นที่บ้านของเขาบ่อยๆมันเลยทำให้เมียของเขาเนี่ยอยากมีลูกเป็นของตัวเองแต่ไม่ว่าเขาเนี่ยจะพยายามปั๊มลูกแค่ไหนลูกนั้นก็ไม่มาสักทีซึ่งมันเนี่ยก็ทำให้ชีวิตคู่ของเขาเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปแถมเขาเนี่ยยังได้ใกล้ชิดกับลินดามากขึ้นเพราะเธอเนี่ยชอบชวนเขามาซ่อมบ้านอยู่เรื่อยๆมันก็ทำให้เขาคิดกับเธอมากกว่าเพื่อนซึ่งเขานั้นก็คิดว่าเธอเนี่ยก็คงคิดเหมือนกันเขาเลยจะชวนเธอเข้าโรงแรมแต่ที่ไหนได้เธอเนี่ยไม่ได้คิดอะไรกับเขาแบบนั้นเขาเลยต้องแบกหน้ากลับมาปั๊มลูกให้เมียต่อไป ตัดมาในวันดีเบตประธานนักเรียนพอเทซี่หนอไปกล่าวนโยบายของตัวเองเหล่านักเรียนนั้นก็ล้อเลียนเธอแต่เธอนั้นก็ don't care ปราศรัยต่ออย่างมั่นใจส่วนพอลถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นขวัญใจนักเรียนพอทุกคนเนี่ยเห็นเขากล่าวคำปราศัยแบบอ่านสคริปต์เหล่าแฟนคลับเนี่ยก็พากันเงียบกริบและคนสุดท้ายที่ต้องมาปราศัยนั้นก็คือแทมมี่เธอนั้นก็บอกว่าถ้าทุกคนเนี่ยเลือกเธอเธอเนี่ยก็จะไม่ให้มีประธานนักเรียนรุ่นต่อไปแถมยังประกาศก้องว่าถ้าเธอเนี่ยได้ตำแหน่งนี้เธอเนี่ยก็จะไม่ทำงานอะไรทั้งนั้นและจะยกเลิกกิจกรรมห่วยแตกให้หมดเลยคราวนั้นแหละนักเรียนทุกคนเนี่ยก็ลุกขึ้นปรบมือชื่นชมในนโยบายของเธอได้ยินอย่างนั้นเนี่ยผอ.นั้นก็เรียกครูเอ็มมาคุยและบอกว่าเขาเนี่ยต้องการให้ครูเอ็มเนี่ยปลดแทมมี่ออกแต่ว่าครูเอ็มนั้นก็ไม่เห็นด้วยเพราะไม่ควรตัดใครออกเพียงเพราะเด็กคนนั้นเนี่ยพูดไม่ถูกใจเราซึ่งพอทำอะไรไม่ได้เนี่ยผอ.เลยสั่งพักการเรียนแทมมี่ไป3วันส่วนพอที่เป็นห่วงน้องเขานั้นก็เอาการบ้านมาให้เธอทำซึ่งเขานั้นก็ถามเหตุผลว่าทำไมเธอเนี่ยถึงอยากลงเลือกตั้งแข่งกับเขาแต่พอไม่ได้คำตอบเขาเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าต่อให้เขาเนี่ยชนะหรือแพ้เธอยังไงเราเนี่ยก็ยังเป็นพี่น้องกันมาที่เทซี่เธอนั้นก็กลัวว่าสองพี่น้องเนี่ยจะชนะเธอเลยต้องทำงานอยู่ที่โรงเรียนจนดึกดื่นและเธอที่เห็นป้ายหาเสียงของตัวเองหลุดนั้นก็โมโหเลยจัดการรื้อป้ายหาเสียงของคนอื่นทิ้งไปก่อนจะขับรถเอาป้ายหาเสียงไปทิ้งแต่ในตอนนั้นแทมมี่เนี่ยก็ได้เห็นว่าเธอเนี่ยมีพิรุธก็เลยปั่นจักรยานตามไปดู เช้าวันต่อมาครูเอ็มนั้นก็มาซ่อมท่อน้ำให้ลินดาที่บ้านแต่วันนี้เธอเนี่ยกลับมาแปลกเป็นฝ่ายรุกครูเอ็มซะเองและทั้งคู่ที่ห้ามใจไม่ไหวเนี่ยก็จูงมือกันทำผิดศีลธรรมขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์กันไปและหลังจากเสร็จเกียรติลินดานั้นก็ติดใจไซหนีนัดครูเอ็มมาจ้ำจี้หลังเลิกเรียนต่อเลย ตัดมาที่โรงเรียนพอกับลิซ่าเนี่ยก็มาฟ้องผอ.เรื่องที่มีคนเนี่ยฉีกป้ายหาเสียงของพวกเขาทิ้งซึ่งลิซ่านั้นก็โทษว่าต้องเป็นฝีมือของแทมมี่แน่ๆแต่พอนั้นก็ไม่เชื่อว่าน้องสาวของเขาเนี่ยจะทำเรื่องแบบนี้ได้ผอ.เนี่ยเลยจัดการสั่งให้ครูเอ็มเนี่ยไปสืบว่าเรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นฝีมือของใครซึ่งครูเอ็มนั้นก็เชื่อว่าเทซี่นั้นเป็นคนทำ 1,000,000% แต่เธอนั้นก็แถจนสีข้างถลอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้ทำก่อนจะโทษกลับไปที่แทมมี่ว่าอาจจะเป็นฝีมือของเธอเองครูเอ็มเนี่ยเลยพูดขึ้นมาว่าคนที่เก่งจริงๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องเหยียบหัวใครขึ้นนำเทซี่ที่ไม่ยอมเนี่ยเลยแขวะเขากลับเรื่องที่เขาเนี่ยทำให้เมียท้องไม่ได้สักทีฟังอย่างนั้นเนี่ยเขาก็ปี๊ดเลยและก็ขู่กลับว่าถ้าทุกคนเนี่ยรู้เรื่องเธอกับครูเดฟเธอเนี่ยก็อาจจะแพ้เลือกตั้งเลยก็ได้และในระหว่างที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังสาดอารมณ์ใส่กันอยู่นั้นแทมมี่เนี่ยก็เข้ามาพอดีครูเอ็มเนี่ยก็เลยให้เทซี่เนี่ยออกไปรอข้างนอกแล้วแทมมี่เนี่ยก็ยอมรับว่าเธอเนี่ยเป็นคนฉีกป้ายพวกนั้นเองแถมเธอเนี่ยยังเอาหลักฐานให้เขาดูซึ่งพอเขาเห็นอย่างนั้นเนี่ยเทซี่นั้นก็พ้นผิดทันทีแต่แทนที่เธอเนี่ยจะสำนึกผิดกลับเนียนด่าแทมมี่เหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นฝ่ายเสียหายซะอย่างนั้น หลังจากเคลียร์เรื่องป้ายหาเสียงเสร็จครูจิมเนี่ยก็ใช้เวลาตอนที่นักเรียนเนี่ยทำข้อสอบเพื่อไปเตรียมสถานที่ให้ลินดาที่โรงแรมก่อนจะรีบกลับมาเก็บข้อสอบนักเรียนต่อและพอหลังเลิกเรียนเขานั้นก็มารอรับลินดาที่หน้าบ้านอยู่นานกว่าจะรู้ว่าเธอเนี่ยไม่อยู่บ้านแถมยังโดนผึ้งต่อยตาเข้าซึ่งสุดท้ายครูเอ็มนั้นก็กินแห้วและก็ต้องกลับบ้านไปหาเมียแต่ตอนนั้นเขานั้นก็ได้เห็นว่าลินดามาที่นี่มาเลยทำให้เขาเนี่ยได้รู้ว่าเมียของเขาเนี่ยรู้เรื่องทั้งหมดแล้วซึ่งเขาที่รู้อย่างนั้นเนี่ยก็สตันไปเลยเรียกว่าตอนนี้เนี่ยโคตรซวยเลย มาที่แทมมี่พ่อกับแม่ของเธอที่รู้ว่าเธอเนี่ยสร้างปัญหาเลยจะทำเรื่องส่งเธอไปเรียนที่โรงเรียนคาทอลิกซึ่งพอได้ยินอย่างนั้นเนี่ยเขาก็ขำใส่เลยและในระหว่างที่แทมมี่เนี่ยกำลังรับผิดแทนทุกคนเทซี่นั้นก็เอาแต่ขอพรให้ตัวเองเนี่ยชนะเลือกตั้งพรุ่งนี้ไม่ต่างกับพอลที่เขาเองเนี่ยก็ขอให้ตัวเองเนี่ยชนะแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเขาก็เชื่อว่าน้องสาวเขาเนี่ยไม่ได้ฉีกป้ายหาเสียงแน่นอนและแทมมี่นั้นก็ขอพรว่าเธอเนี่ยอยากให้แฟนเก่าที่หักหลังเธอเนี่ยได้รับบทเรียนที่เจ็บบ้างก่อนจะขอให้พี่ชายเนี่ยชนะการเลือกตั้งเช่นกัน เช้าวันต่อมาครูเอ็มนั้นก็โทรมาเลยก่อนที่เขานั้นจะรีบโทรหาลินดาแต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่รับสายและในตอนนั้นผอ.นั้นก็ประกาศว่าแทมมี่เนี่ยขอสละสิทธิ์มันเลยทำให้ผู้สมัครเนี่ยเหลือกันอยู่แค่2คน พอมาถึงเวลาลงคะแนนพอนั้นก็ไม่กล้าเลือกตัวเองเพราะกลัวว่ามันเนี่ยจะดูไม่แมนเขาเลยกาลงคะแนนให้กับเทซี่ไปและมาถึงเวลานับคะแนนเสียงกรรมการนักเรียนเนี่ยก็ต้องนับรอบแรกและให้ครูเอ็มเนี่ยนับรอบ2แต่เขานั้นก็จิตใจล่องลอยเลยแอบหนีไปโทรหาลินดาซึ่งพอเขาเห็นว่าเธอเนี่ยรับสายเขานั้นก็รีบบอกรักเธอไปแต่ว่าเธอเนี่ยก็ตัดสายใส่เขาเลย และหลังจากได้กินแห้วรอบ2เสร็จกรรมการนักเรียนนั้นก็บอกว่าคะแนนของเทซี่เนี่ยชนะพอแค่แต้มเดียวและพอครูเอ็มเนี่ยกำลังนับรอบที่2เทซี่นั้นก็มาแอบดูกรรมการนักเรียนคนหนึ่งเลยส่งซิกว่าเธอเนี่ยได้เป็นประธานนักเรียนเท่านั้นแหละเธอนั้นก็กระโดดดีใจยกใหญ่เลยซึ่งในตอนนั้นเองครูเอ็มนั้นก็ได้หันมาเห็นเข้ามันเลยทำให้เขายิ่งหมั่นไส้และคิดแผนการร้ายขึ้นมาด้วยการแอบเอาคะแนนเสียงของเทซี่เนี่ยไปทิ้ง2คะแนน และพอมาถึงรอบที่ผอ.เนี่ยต้องเช็คคะแนนเสียงก็สรุปได้ว่าพอเนี่ยชนะและได้เป็นประธานนักเรียนซึ่งกรรมการนักเรียนคนนี้เนี่ยก็ขานเพราะเขาเนี่ยทำงานอย่างดีไม่มีทางพลาดแน่นอนก่อนจะให้ผอ.เนี่ยไปเช็คใบลงทะเบียนเลือกตั้งดูอีกรอบซึ่งผอ.เนี่ยก็ไม่ฟังให้เอาตามนั้นไปเลยโคตรจะไม่ว่าง ตัดมาที่ตอนประกาศผลเทซี่นั้นก็มั่นใจมากเตรียมกล่าวขอบคุณกับฝูงพีโพอย่างดีแต่ที่ไหนได้ผลที่ออกมาเนี่ยมันคือพอได้เป็นประธานนักเรียนทำเอาเธอเนี่ยชาหน้าไปเลย เย็นวันนั้นครูเอ็มที่ไม่มีที่ไปแล้วเนี่ยก็กลับบ้านมาง้อเมียแต่ว่าเธอนั้นก็หัวเด็ดตีนขาดไม่ให้อภัยเขาแน่นอนมันเลยทำให้เขาเนี่ยต้องมาเปิดโรงแรมนอนชั่วคราวส่วนเทซี่ที่ทำใจไม่ได้เนี่ยก็ต้องนอนร้องไห้ทั้งคืน เช้าวันต่อมาครูเอ็มนั้นก็มองโลกในแง่บวกว่าเมียทิ้งเนี่ยก็ไม่ตายสักหน่อยหาใหม่ก็ได้และในระหว่างที่เขาเนี่ยมาโรงเรียนอย่างอารมณ์ดีผอ.นั้นก็ได้เรียกเขาไปที่ห้องซึ่งในห้องนั้นเขานั้นก็ได้เห็นว่าเทซี่กับแม่ของเธอเนี่ยมาที่นี่รวมไปถึงกรรมการนักเรียนคนเดิมและท่ามกลางความเงียบผอ.นั้นก็ได้ชูใบลงคะแนนเสียงที่ครูเอ็มเนี่ยขยำทิ้งให้เขาดูซึ่งครูเอ็มที่สำนึกผิดไม่ทันเลยขอลาออกเพื่อล้างบาปมันซะเลย และหลังจากที่ครูเอ็มเนี่ยลาออกไปหลายสัปดาห์เขานั้นก็ได้บังเอิญเจอกับกรรมการนักเรียนซึ่งนักเรียนที่หมดความเคารพเนี่ยเลยถุยน้ำลายใส่เขาไปทีหนึ่งจากนั้นมันเลยทำให้เขาเนี่ยต้องย้ายไปอยู่ที่เมืองอื่นทันที1 ปีต่อมาปีสุดท้ายของวัย high school ซึ่งพอนั้นก็กลับมาเล่นกีฬาได้อีกครั้งแต่ดันโดนลิซ่าทิ้งและไปคบกับเพื่อนของเขาแทนส่วนแทมมี่ที่ถูกย้ายโรงเรียนเนี่ยมันก็ดีเกินคาดเพราะนอกจากเธอเนี่ยจะเป็นอิสระเธอเนี่ยก็ยังได้เจอกับเพื่อนรู้ใจคนใหม่ที่ทำให้เธอเนี่ยได้เป็นตัวของตัวเองสุดๆมาที่เทซี่เธอนั้นก็มีแต่มหาลัยดีๆเนี่ยมาอ้าแขนรอรับแต่ชีวิตมหาลัยของเธอนั้นกลับไม่มีเพื่อนเลยสักคน หลายปีต่อมาครูเอ็มนั้นก็ได้มาเป็นครูคอยบรรยายอยู่ที่พิพิธภัณฑ์และเขานั้นก็ได้แฟนใหม่ที่ทำงานอยู่ที่เดียวกันซึ่งเขานั้นก็เล่าย้อนกลับไปว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยบังเอิญเจอเทซี่ที่มากับคนมีชื่อเสียงคนหนึ่งซึ่งเขาที่เห็นเนี่ยก็รู้สึกโกรธที่ส่วนหนึ่งของชีวิตของเขาเนี่ยพังมันเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเธอซึ่งเขาที่โมโหจนยับยั้งไม่ได้เลยเอาแก้วน้ำเนี่ยปาใส่รถของเธอและชายคนนั้นก่อนที่เขาเนี่ยจะวิ่งแจ้นหายไปเลยและตั้งแต่นั้นมาเขานั้นก็ไม่เคยเจอเธออีกเลยซึ่งเขานั้นก็มีความสุขกับการได้มาเป็นครูบรรยายที่นี่และหลายครั้งเขาเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้ที่ต้องเจอและรับมือกับเด็กที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงและเขานั้นก็ยังคงอคติและเมินใส่เด็กประเภทนี้เหมือนเดิมก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลงครับ ก็ได้จบกันไปอีกเรื่องนะครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้ซึ่งระหว่างที่เราเนี่ยทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะโดยไม่สนถูกผิดหรือปล่อยให้อะไรอะไรเนี่ยเกิดขึ้นไปตามโชคชะตามันเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากการเอาเปรียบผู้อื่นอยู่ดีและภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้สกอร์จาก IMDb ไป 7.3 ดาวและอย่าลืมกดลกตไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่เรื่องต่อไปสวัสดีครับ